สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเกษตรนะครับมาติดตามผลการทำงานของ3มกระเลวเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยนะครับเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตสารและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มาที่จังหวัดเชียงไายครับเหนือสุดยอดในสยามไม่ได้มาคนเดียวครับมาพร้อมกับ แบรนด์แอมบาสเดอร์หรือทูตทางการเกษตรของบริษัทเวิร์คคาดอินโนเวชั่นหญิงทิติการครับสวัสดีครับสวัสดีที่กันครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์แลบทูตทางการเกษตรของบริษัทเวิร์คคาดเห็นจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นแหล่งที่เกษตรกรปลูกทุเรียนกันแล้วนะครับน้องหญิงครับเรามีความรู้สึกอย่างไรครับ จริงๆแล้วหญิงมีความสุกด,ดีใจมากที่ปุ๋ยของเรารวมถึงผลิตภัณฑ์ของพวกเราเนี่ยนะคะครกระจายไปในหลายๆพื้นที่ในหลายๆจังหวัดในประเทศไทยรวมถึงที่จังหวัดเชียงรายด้วยแต่ว่าวันนี้นะคะหญิงเองเนี่ยอยากที่จะมาเห็นกับตาแล้วก็มาด้วยความห่วงใยว่าเอ๊ะ ในส่วนที่เรามาเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นไหมมันมีปัญหาจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหญิงอยากจะมาดูว่าผลิตภัณฑ์3ามเกลอโวแพนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่หูมาสจาันยร์รวมถึงปุ๋ยทางดินปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะมาดูว่าสามารถแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรได้อย่างไรโอ้นี่เธอมาสร้างความมั่นใจครับว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วประเทศ จะได้รับความมั่นใจจากหญิงเกษตรว่านะครับเธอนั้นมาติดตามการทํางานที่แท้จริงวันนี้เราอยู่ที่บ้านโป่งน้ําตกครับตําบลบ้านดูครับอาเภอเมืองจังหวัดเชียงใหมครับที่นี่ครับเขาปลูกทุเรียน20กว่าต้นนะครับแล้วก็อายุ78ปีปรากฏว่าทุเรียนของเขานั้นครับต้นก็ไม่ใหญ่ตามควรจะเป็นอายุ78ปีต้นเหมือน3ปีใบครับโอ้โหเหลืองซีดบางนะครับไม่สามารถสะสมอาหารได้เวลามีดอกดอกก็ร่วงครับเวลามีผลผลก็ร่วง แล้วเกษตรกร er จะได้รับผลผลิตอย่างไรวันนี้มาติดตามกันที่นี่ครับทั้งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนแห่งนี้ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับท่านแรกคงเป็นเจ้าของสวนแน่นอนนะครับมีชื่อมีเสียงว่าใดครับเรียนเจนครับผมชื่อธีรพัฒน์ครับชื่อเล่นสวงครับสวงนะครับเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีชื่อว่าใดครับเรียนพี่น้องใจครับชื่อส้มเกลี้ยงเรือนสังค่ะชื่อเล่นชื่อพี่ส้มค่ะพี่ส้มนะครับเหตุใดจึงปาผมมาที่ สวนทุเรียนแห่งนี้ครับพี่ส้มครับพอดนี้พี่ส้มก็เข้ามาแอลตา่าสวนทุเรียนต่ำต่าบริเวณนี่อยู่แล้วก็เลยมาเจอน้องเขาถามน้องเขาว่ามีปัญหาอย่างพองในสวนทุเรียนนี่น้องเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นระยะเป็นดอกดอกมันกระลวงติดผลผลก็ับมได้ผล,ผลผลจะร่วงก็เลยบอกว่าปีมีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนําน้องสามเกอร์เวอร์แพนค่ะน้องลองเอาใจพอบอ,อ่ะลองลองดูบอพอดีน้องเขาก็เลยว่าอ่ะลองก็ลอง ก็เลยเป็นที่มาที่ไปเป็นที่มาที่ไปปลาผมมาที่นี่ครับเมื่อปลาผมมาที่นี่ครับพี่น้องครับเกษตรกรที่อยู่ในจังหวัดเชียงไฮ้และเริ่มต้นทีน่จะทําทุเรียนแต่ความรู้องค์ประกอบนั้นครับปัจจุบันบัต้องศึกษานะครับศึกษาแค่สามเกลือไอส้สมองครับ,รบในฐานะเจ้าของสวนพี่ส้มเป็นมาบอกเขาตอนนั้นปัญหากับทุเรียนของเราที่บอกว่ามันเป็นปัญหาตั้งต้นเป็นใดใบเป็นใดดอกเป็นใดผลเป็นใด อธิบายพี่น้องให้ฟังกันครับ <c oughs> คือตอนตอนแรกนะครับที่ที่ที่ยังไม่ได้เจอนะครับคือต้นจากตน้ตน,ตนนี่จะจะออกแค่แกนเหลืองใบเหลือง,อง,งนะครับโซมอย่างนี้เนาะครับหลังจากเจอเจอปีส้มก็เลยลองผลิตภัณฑ์ดูสามเดือนแรกลองดูก่อนว่าเป็นยังไง <c oughs> แต่มันก็มีผลแตกต่างตั้งแต่เดือนแรกละครับเ <c oughs> ดือนแรกก็ใบก็กระตุ้นขึ้นมาเขียวขึ้นมาแล้วครับดูดูใบไม่เป็นโรคอย่างนี้ครับเนาะใบดูดี ใบเรื่มหนาสวยอะไรอย่างี้ครับอ๋ออันตอนที่พี่ส้มปลามาแนะนำนะไอ้สวงผสมแบบจะไดครับใช้คู่หูจะได้ครับน้ำสองลิตรใช้คู่หูใช้ผงดําแพนนะนะแป้นนะครับครับครับสิบห้าช้อนพูนต่อน้ำสองลิตรแล้วก็สารฟลาโตซานน้ำสองลิตรนองลิตรพ่นทุกๆ7 1เจ็ดถึงสิบวันครั้งแรกครับครับพอครบเดือนไอ้สวงเห็นการเปลี่ยนแปลงคือที่อู้ไปตะกี้ไหมครับใช่ครับใช่ครับว่าใบเกิดเขียวขึ้นจากที่เหลือง ต้นที่มันแคะมันแกนมันเกิดอะไรอย่างขึ้นครับต้นแคะแกนก็พัฒนาขึ้นนะครับมันเริ่มแตกยอดหางมันก็เริ่มออกจากออกสมงพุ่มอะไรเงี้ยครับเริ่มเริ่มขยายออกละขยายห้าขึ้นเนาะใช่ครับใช่แล้วก็ตอนนั้นเอาใจหญิงเกษตรเข้ามาดูแลหรือยังครับเซ่คู่กันครับหญิงเกระเซนะใจจะใดครับคือทุกๆสิบวันใส่ใส่เลยครับกี่กิโลต่อต้นครับอืมแรกผมใส่แค่หนึ่งโลก่อนเอ่อเจ็ดวันถึงสิบวันครับเจ็ดวันสิบวันพอๆกันครับครับใส่คู่กันเลยครับหลัง อ๋ออันนี้คือผลของมันคือรากพืชก่ขยายขึ้นตัวใช่ครับใช่แล้วมันก็ไปผสมร่วมกับคู่หูมาสัจจันทร์ด้วครับครับเห็นเกิดการเปลี่ยนแปลงของใบลำต้นเหรอครับลำต้นเป็นไรลำต้นขยายรู้สึกจะขยายขึ้นนะครับจะปีกออกเลยครับปีกครับลำต้นจะปีกออกเลยราะปีนขยายขึ้นใช่ครับจากที่มันแค่แกนนี้มันจะปีกออกเริ่มปีกออกขยายขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับแปลว่ามันเริ่มขยายวงรอบปีของมันใช่ใช่ครับใช่ยังเห็นได้ชัดเลยใช่ครับใช่เอาละครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของต้นเปลี่ยนแปลงของกิ่งกา้านเปลี่ยนแปลงของใบเพราะตอนที่มันเป็นดอกแล้วครับไอ,สอ้สงเป็นดอกผมก็กระตุ้นด้วยคู่หงัวแพนนี่แหละครับกระตุ้นทุกๆเจ็ดวันสิบวันทีหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าเวลาดอกออกมาปุ๊บนี่ดอกจะหนาดอกดอกจากก้านยาวครับดอกดอกเป็นพวงใหญ่เลยครับก็ครับครับกุ้เตื้อมันล่วงเนี่ย ปีเนี้ยมันล่วงหน,น,นักกว่าครับก็ล่วงสลัดออกที่มันไม่สมบูรณ์นะครับที่มันสมบูรณ์จริงๆรหลัตสลัดทิ้งไอที่สมบูรณ์กต็ติดเยอะครับติดเยอะเยอะกว่าปกติที่ผ่านมาครับแ <pinpoint. S 2> จ่มไจ้ชัดเลยซับเห็น <accidental. S 2> เห็นได้ชัดครับพอใช้สามเกลือปุ๊บดอกก็ติดดีก้านก็ายาวดอกก็เป็นพุ่มเป็นพวงผลมาแล้วครับหน่วยมันอะเป็นไดพ่องเอ่อที่หลังจากที่ไม่ได้ใช้นะครับเม <C> ื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้นะฮะครับ,รบไ,มไม่ได้ใช้นะครับคือผลออมาจะจะลูกบิดเบี้ยวครับทรงไม่สวย แค่แกนไม่ขยายพูเงี้ยครับหลังจากปีนี้ที่ใช้ไปแล้วผลผลิตออกมาพูเต็มเต็มทั้งห้าพูเลยครับคือเต็มเต็มสวยกว่าพูดด้วยเสียงนักแน่นนะครับว่าเต็มเต็มสวยกว่าแค่นี้ก็สรุปได้ง่ายๆครับว่ามันเต็มทุกพูแล้วก็สวยกว่าทุกครั้งนะครับทุกปีที่ผ่านมาหลังจากเรียกมาเจอสามเกลเวอร์แพนขนาดนี้ครับน้ำหนักของแต่ละลูกที่เราเล็งเห็นเนี่ยครับตอนนี้มีตั้งที่ออกผลผลิตนี่กี่ต้นครับ ประมาณ20ต้นครับ20ต้นนะครับน้ําหนักของลูกเหรอครับน้ําหนักลูกกะว่านะครับด้วยสายตานะครับประมาณ3โลขึ้นถึงประมาณ6กถึงเโลครับโอ้ลูกใหญ่อันนี้ให้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่2เหรอครับการให้ผลผลิตครั้งนี้ครั้งที่3ครับเป็นว่าครั้งที่3ก็เห็นแตกต่างกับ2ครั้งที่ผ่านมาเห็นนะครับเห็นชัดเลยครับชัดเลยครับัปีครั้งที่2นะผลผลิตที่เห็นเนี่ยครับประมาณสักกี่กิโลกันเมื่อตอนที่ยังไม่ได้เจอ3าเกลนะครับ น่าจะไม่ถึงร้อยโลนะครับน่าจะประมาณสักเจ็ดแปดสิบโลครับเพราะลูกไม่สวยครับลูกไม่สวยครับแล้วก็จํานวนผลผลิตก็น้อยใช่ครับใช่วันนี้เรากะไว้กี่ลูกครับทั้งหมดเนี่ยครับตอนนี้เข้าๆด้วยสายตานะครับประมาณร้อยสามสิบลูกครับเพิ่มขึ้นมาที่สําคัญคือเพิ่มขนาดขึ้นมาด้วยน้ำหนักขึ้นมาด้วยใช่ครับถูกไหมครับใช่ครับไอตอนร้อยลูกนั่นน้ำหนักกี่กิโลกันครับประมาณเจ็ดแปดสิบครับแต่ตอนเนี้ยลูกซื้อก็จะมาประมาณสักสี่ถึงห้าร้อยโลครับแล้วครับครับขยายขึ้น โอ้ลูกมันลูกมันโตขึ้นไงฮะท่านคิดดูนะครับว่าร้อยลูกได้ประมาณ70-80กิโลตอนนี้ร้อยสาลูกนะครับได้ไปถึง500กิโลมันมากกว่าครั้งแรกมากเลยนะฮะมัน70กิโลขึ้นมาเป็น500กิโลแค่นับลูกนะครับเพราะว่าลูกมันหมายถึงจํานวนของกิโลด้วยถูกไหมครับแต่พอมาเรื่องของความสวยความเต็มนะครับของภูแล้วก็ความสวยงามนะครับน้าหนักของลูกโอ้นี่มันเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับในฐานน้องหญิงเนี่ย มาติดตามในฐานะเป็นแบรนด์แอมบบสเตอร์นะครับมาสร้างความมั่นใจน้องหญิงเห็นอย่างนี้เป็นไงครับวงบอกพี่น้องประชาชนที่มาดูด้วยตาของตัวเองเหครับในระหว่างที่หนูฟังพี่สวงพูดไปนะคะหนูมีความรู้สึกว่าหนูใจฟูแทนเขาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเหมือนกับพี่สวงหรืออาจจะมากกว่านี้อยากให้ลองเปิดใจเหมือนกับพี่สวงใ,ในวันนี้เนี่ยพี่เขาเห็นกับ ผลลับในสิ่งที่เขาได้ลองทํามาแล้ว1ปีที่ผ่านมากับการเปิดใจให้กับผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นคู่หูมาสจรนย์นะคะหรือว่าจะเป็นปุ๋ยหญิงเกษตรทั้ง3ตัวนี้นะคะเรียกกันง่ายๆว่า3ามเกลเวอร์แพนช่วยเราได้จริง ช่วยตั้งแต่ดินรากลำต้นใบรวมถึงผลที่ออกมาตอนนี้หญิงมองไปเนี่ยหญิงรู้สึกเพิ่มปิ่มกับพี่มากๆเลยอะ่ะโอ้โหนี่คือแบรนด์แอปเปิลเซอร์นะครับแล้วมาเห็นด้วยตาตัวเองนี่เริ่มต้นครับที่เหนือสุดยอดในสยามพี่สวงครับในฐานะเจ้าของสวนแล้วเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดนะครับว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะที่มีสวนทุเรียนเหมือนกับเราพันหมอนทองอย่างนี้พี่สวงครับช่วยบอกพี่น้อง ชาวภาคเหนือที่กําลังปลูกทุเรียนผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเขานั้นเป็นจะใด,ดบอกไปเลยครับความในใจของพี่สมองเองครับเรียนเชินครับคืออยากจะบอกว่าไม่ต้องกวดจิตใจอะค,ครับคือใช้ได้เลยครับใจแล้วมีผลประโยชน์และเห็นผลได้ชัดกว่าครับจากเดิมคือเห็นได้ชัดเลยครับว่าดีดีจริงครับอสั้นชัดเจนชัดเจนแต่จริงใจนะจริงใจครับเพราะน้ําเสียงลีลาน้ําหน่อยความว่ามีความภาคภูมิใจมีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์พี่ส้มครับในฐานะของอผู้ที่มาแนะนําผลิตภัณฑ์ พี่ส้มมองว่าคนตังภาคเหนือของเราเนี่ยยังขาดการดูแลเอาใจใส่ต้นพืชจะไดแล้วก็สามารถจะลดต้นทุนด้วยวิธีการใดพี่ส้วมวยบอกเป็นตอยครับแม่นค่ะเพราะในจังหวัดเชียงรายของเราเนี่ยตามที่พี่ส้มไปเอลมานะเจ้าเชียงรายของเรานี่ปลูกทุเรียนเยอะมากเจ้าแล้วก็มีหลายสวนหลายตีตีว่าได้หู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเราเนาะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องในจังหวัดเชียงรายของเราลองใช่ดูว่า มันจะดีแค่ไหนเจ้าผลิตภัณฑ์3มเกลือนะครับเวอร์แพลนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ช่วยเกษตร,รกรได้จริงสิ่งที่เป็นสโลแกนประจําตัวของหญิงเกษตรผู้ที่จะมาเป็นแบรนด์แอมบบสเดอร์ของบริษัทเวอร์คลาสท่านว่าไว้วอย่างนี้ครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเพิ่มผลกําไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืนเสียงเพราะๆครับนี่ <c oughs> คือ หญิงทิติการแบรนด์แอมบาสเดอร์สามเกลอือเวอร์แพนที่สำคัญครับเธอเป็นนักร้องที่ประทับอยู่ในหัวใจของคนไทยทั่วประเทศวันนี้ครับความสุขของคนไทยที่มีผลิตภัณฑ์สามเกลอือดีๆใช้กันทั่วประเทศอย่างนี้รีบใช้นะครับไม่ต้องตัดสินใจนานเพราะมันตามที่แบรนด์แอมบาสเดอร์ว่าไว้จริงๆวันนี้เราทั้งสองนะครับพร้อมทั้งเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ได้มาให้ความรู้ความกระจ่างแก,กเ่เกษตรกรทั่วประเทศเราทั้งสี่ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าแบรนด์แอมบาสเดอร์ มิสเตอเกษตรยั่งยืนและเจ้าของสวนที่ไหนครับ mm hmm. จะได้ให้แบรนด์แอมบัสเตอร์ไปติดตามการทํางานของ3ามเกลือ hmm. บอกมานะครับ uh huh. เพราะว่าท่านนั้นคือหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้เจอกับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ mm hmm. วันนี้เราทั้ง4ลาไปก่อน mm hmm. โอกาสหนะ้าเจอกันครับสวัสดีครับ